สวัสดีครับอยู่กับผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับห่างหายจากการทำคีย์บอร์ดไปโอ้ก็หลายคลิปอะเนาะวันนี้ก็จะกลับมาทำนะครับจะกลับมาทำคีย์บอร์ดครับวันนี้เราก็มีคอนเซปต์แล้วนะครับก็คือทำคีย์บอร์ดมาริโอครับผมลายมาริโอครับรู้จักมาริโอไหมครับมาริโอที่ต่อยเห็ดอะมาริโอมุดท่อไงไม่ใช่มาริโอเมาเลอร์นะไม่ใช่มาริโอบาโลเตลลี่ด้วยไม่ใช่มาริโอกาเซ่ก็มาริโอครับแล้วกูจะหมุนทำไมวะเนี่ยลายมาริโอผมไปซื้อ keycap มานะครับ keycap นี้จะออกธีมสีเหลืองแล้วก็แบบว่าจะเป็นลายมาริโอต้องแกะออกมาดูก่อนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงปุ่มดูอีกทีว่ามันมีอะไรบ้างนะครับถามว่าคอนเซปต์วันนี้เราจะทำยังไงวันนี้ผมจะเอาเคสตัวเนี้ยมาทำแต่ว่าเราจะไม่ได้มาพ่นสีวันนี้เราจะทำ sticker bomb กันครับ sticker bomb คืออะไร sticker bomb ก็คือการเอาสติกเกอร์มาแปะเยอะๆทับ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 กันให้มันออกมาเป็นลายสวยๆผมสั่งสติกเกอร์มาริโอมาประมาณเจ็ดสิบชิ้นเพราะว่าเราจะทำเคสเนี้ยให้เป็นลายมาริโอโดยเฉพาะเลยนี่นะครับแล้วผมจะเอาทินเนอร์เช็ดสีชมพูออกนะครับแล้วก็ต้องเอากระดาษทรายขัดด้วยเพราะว่าผมเคยเอากระดาษทรายเบอร์หยาบมากๆมาขัดมันจะเดี๋ยวสติกเกอร์มันจะติดได้ไม่ดีต้องแก้งานก่อนนะครับเอากระดาษทรายเบอร์ดีๆมาขัดให้มันเรียบร้อยเพราะงั้นก็ไปขัดกระดาษทรายกันเลยครับผม โอเคผมขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมเนื้อก็ น่าจะเรียบเนียนแล้วนะครับน่าจะแบบติดสติกเกอร์ได้แต่ว่าเราต้องเอาไปล้างน้ำก่อนแต่ผมเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วกันนะ โอเคแห้งแล้วเรียบร้อยนะครับผิวเรียบเนียนนี่คือสติกเกอร์ที่ผมจะเอามา bomb นี่เลยนะครับเป็นสติกเกอร์มาริโอมีทั้งหมดเจ็ดสิบแผ่นเยอะมากๆนี่ครับก็มีแบบว่าลายมาริโอทั้งหลายนะครับจากเกมจากการ์ตูนเนี่ยครับเยอะแยะไปหมดดูฮะอุ้ยแบบเยอะอะเพียบบอกเลยว่าบึมบึมเราจะเอามา bomb ลงในนี้กันนะครับท่านผู้ชมเราต้องหาที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับก็คือโลโก้ซูเปอร์มาริโออันนี้นะครับเราจะแยกไว้เราจะให้มันอยู่บนสุดผมไปดูคลิปฝรั่งมาแล้วผมก็ไม่เคยทำหรอกไอการ bomb สติกเกอร์เนี่ยแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ใครที่ไม่ได้อยากจะพ่นสีไม่มีเครื่องพ่นสีหรือกลัวว่าแบบพ่นสีจะออกมาไม่สวยการ bomb สติกเกอร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คีย์บอร์ดของคุณสวยได้นะครับสติกเกอร์พวกนี้ผมซื้อมาราคาเจ็ดสิบบาทได้ทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบแผ่นเลยนะครับตกแผ่นละบาทสองบาทเองมั้งเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับสติกเกอร์พวกนี้หาซื้อได้ตาม Shopee ทั่วไปการ bomb สติกเกอร์ทำยังไงผมจะต้องมีคัตเตอร์กับ art knife เตรียมไว้ก่อนนะครับไอตัวผมก็ทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าอยากจะลองดูอันดับแรกเลยผมจะเอามาริโอนะครับตัวมาริโอมาติดแถวๆตรงนี้นะท่านผู้ชมกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยว่ะอ่ะประมาณนี้ผมจะเอามาริโอมาติดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องแกะสติกเกอร์ออกมาก่อนอ่ะแล้วก็แปะเอาเราเราต้องเน้นหัวมาริโอหน่อยเนาะหัวมาริโอ ประมาณนี้แล้วกันอ่าเวลาแปะก็ต้องระวังนะครับเพราะมัน แบบว่าแปะแล้วแปะเลยเนาะไอ้ตรงขอบตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวังหน่อย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัดคัตเตอร์ออกนะครับเอาคัตเตอร์ตัดออกเพราะว่าผมไม่อยากให้มันเรียกว่าอะไรอะลงมาอย่างเงี้ยอีกอย่างมันมียางรองลื่นอยู่ด้วยผมจะตัดออกนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปผมไม่ใช้ด้านบนนะครับบริเวณมุมตรงนี้นะถามว่าทำยังไงดีผมก็จะ ให้มันกินขอบเข้าไปด้านในเลย อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเห็นป่ะนี่เสร็จแล้ว ลายหนึ่ง เห็นไหมฮะ คือผมว่ามันมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะนะดูดิเนียนๆเลยแต่ว่าตรงเนี้ยเราต้องหาอะไรมาทับหน่อยนะครับลอกสติกเกอร์ออกมานะครับแล้วก็ แปะบริเวณตรงนี้ ไม่สิไม่ได้ ต้องเห็นหน้าน้องเห็ดด้วย เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆตรงนี้ต้องเอา Art Knife อะ ตัดออกบอมเข้าไป ตรงขอบนี้เราก็ต้องตัดหน่อยนะ อ่ะหลังจากลองทำมา สองสาม ชิ้นผมเจอสิ่งที่ต้องระวังแล้วฮะสิ่งที่ต้องระวังก็คือมุมแบบนี้ ในกล้องอาจจะสังเกตไม่เห็นว่าตรงนี้มันไม่ค่อยเนียน นะมุมด้านในต้องต้องทำให้ให้ให้เนียนกว่าเดิมหน่อยนะครับ แต่ถามว่ามันออกมาสวยไหมมันก็ดูโอเคนะอ่ะประมาณนี้สำหรับการบอมสติกเกอร์ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกเนี้ยปาดแปะให้หมดเลยไปครับ มุ่งหน้าสู่การทำ slap speed clip อ่ะท่านผู้ชมผมทำเสร็จด้านหนึ่งแล้วออกมาดูดีเลยนะครับเนี่ยดูดิคือ มันดูเลอะๆแบบ street street แล้วแบบ ผมเน้นเอาคำว่ามาริโอมาอยู่นี้จะได้รู้ว่ามันคือแบบลายอะไรนะครับแต่ปัญหาคือด้านบนเนี่ยแต่บางทีตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยเนี่ยผมต้องหาสติกเกอร์ขาวๆมาแปะนะครับไม่งั้นมันจะดูแบบว่ายังมีสีชมพูอยู่นะครับบางจุดอาจจะต้องแก้นิดหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างตรงนี้ตรงนี้มันจะมีสีชมพูอยู่ก็ค่อยๆแก้ไปแล้วกันเสร็จด้านหนึ่งแล้วไปลุยกันต่อ เอาละครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ดูด้านข้างนะครับ แปะเนียนกริปแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเก็บในส่วนของที่แบบว่ามันเป็นขอบขอบงานขอบยากมากๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันยังมีโผล่ๆมานิดหน่อยนะครับ มันจะชอบโผล่ออกมาเราต้องแบบกดให้มันติดแน่นๆเลยพวกนี้มันงานสติกเกอร์เนาะบางทีมันอาจจะเนียบบ้างไม่เนียบบ้างต้องดูกันไปครับเนี่ยอย่างไอ้กระโปรงเจ้าหญิงเนี่ยชอบโผล่ออกมาผมจะตัดออกก่อน แต่โดยรวมออกมาแล้วก็ ผมชอบนะ เนี่ยครับทางด้านล่าง ด้านข้างคือผมเอาสติกเกอร์แปะๆบอมครบทุกอย่าง อ่ะลำดับต่อไปเราจะทำอะไรกันล่ะ ลงบอร์ดดีครับลงบอร์ดก่อนเลยใส่บอร์ดเข้าไปนะป้าบเสร็จแล้วก็ใส่เคสซะทำไมกดไม่ลงวะมานี้ แล้วก็ เพลท spacebar ขันน็อต หลังจากนั้นก็ใส่สวิชเหมือนเดิมนะครับนี่ตัวนี้เลยนะ Gateron สวิชสีเหลือง lube แล้วด้วยนะอันนี้คือ lube แล้วนะครับ lube สวิชแล้วเรียบร้อย สวิชใส่เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปครับ keycap อย่างที่ได้เอามาอวดไปตอนแรกนะครับ keycap Mario ผมยังไม่ได้แกะเลย <coughs> ดูสิ โอ้ดูสิ ปุ่ม Space Bar ตัวอย่างคีย์มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นประมาณนี้แล้วก็แบบว่าพวกปุ่ม Cap Lock ปุ่มต่างๆเนี่ย นะครับพวกแท็บพวกอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าฟอนต์แบบแปดบิตนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับเห็นนะพวกชิปพวกอะไรอย่างงี้จะเป็นฟอนต์แบบแปดบิตอ่ะเดี๋ยวผมใส่แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูทีเดียวเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สวยไหม เชี่ย keycap แบบโคตรเท่ คุณดูดิแล้วคือด้านล่างก็บอมลายสติ๊กเกอร์มาริโอนะครับโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ดีกว่าไอหัวมาริโอตรงนี้มันบังคำว่ามาริโออ่ะเดี๋ยวผมตัดออกดีกว่า นี่ตรงนี้แก้แล้วจะได้เห็นคำว่ามาริโอเต็มคำเสียงเพราะมาก keycap นี่มีผลต่อเสียงพิมพ์นะครับ แล้วยิ่งสวิตช์ที่ lube แล้วเนี่ยกดโคตรเพราะและเสียงเงียบเดี๋ยวข้างหลังจะต้องมีติดกาวตรงนี้นะครับติดกาวนิดหน่อยเพื่อเอายางกลับไปตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจัดการเอาปะเราไปลองพิมพ์ดูกันดีกว่าครับว่าจะมันแค่ไหนครับจะได้มีเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ท้ายคลิปด้วย Let's go
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองพิมพ์กันดูนะครับวันนี้ขอเสนอบทเพลงฝนตกไหมครับผม
เอาเลยครับ และนี่ก็คือคีย์บอร์ด Mario นะครับสติ๊กเกอร์ bomb นะเป็นการอ่าแปะสติ๊กเกอร์หลายๆชั้นลงไปนะครับ จริงๆผมลองพ่น clear แล้วแต่แบบมันไม่ได้ช่วยให้เนื้อเนี่ยมันเนียนขึ้นนะครับ ยังไงสติ๊กเกอร์ก็คือสติ๊กเกอร์อย่างที่ผมบอกนะ และนี่ก็คือ keycap ไฟอ่า อาร์ จี บี เนี่ยมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะของจริงอ่ะคือกล้อง refresh rate มันมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดู อ่ะ นี่มันต้องมันต้องให้ภาพกระตุกแบบนี้ มันถึงจะไม่กระตุกนะครับไฟนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชมสำหรับคีย์บอร์ด Mario ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมค่อนข้างภาคภูมิใจเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับ คลิปหน้าอยากให้เราทำลายอะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม